สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ พบกับผมช่องกิติพล กลัดแป้นนะครับ KTP KP นะครับ ก็วันนี้เราจะพาดูผักสวนครัวโซน 2นะครับ ก็ผักสวนครัวจะมีหอมดอกนะครับ หอมดอก มีผักกาดขาวนะครับ ผักบุ้งแก้ว มีบวบนะครับ แล้วก็มีต้นถั่วฝักยาวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเจริญเติบโตงอกงามดีนะครับ เราก็จะมาดูบวบกันนะครับ บวบเราก็เก็บกินไปหลายรอบแล้วนะครับ นั้นหัวปลีนะครับ ต้นกล้วย เดี๋ยวเราก็จะแพนกล้องให้ดูนะครับ ก็รดน้ำเช้าเย็นนะครับ ก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ หอมดอกก็งามดีนะครับ ออกต้นสวยนะครับ ผักสวนครัวของเราก็จะเป็นผักปลอดสารพิษนะครับ ก็อยู่กันแบบพอเพียงนะครับ บางส่วนผักสวนครัวเราก็กินนะครับ บางส่วนก็ขายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูผักสวนครัวโซน 1นะครับ ไปกันเลย อันนี้ก็เป็น แฟงนะครับ อันนี้แฟงเราก็มีลูกแล้วนะครับ แฟงเรากำลังอ่อนเลยนะครับ ไว้ต้มไก่ก็ได้นะครับ ก็ ส่วนตรงนู้นจะเป็นกระท่อมนะครับโซนหนึ่ง นี่ก็เป็นถั่วพูนะครับ ถั่วพูเราก็เก็บกินหลายรอบแล้วนะครับ นี่ก็มีโหระพา นะครับ ต้นมะเขือ นี่ครับที่ค้างผักนะครับ ก็ทำแบบทรงบ้านให้นะครับ สำหรับ ต้นถั่วพูนะครับ กระท่อมก็ใช้เวลาประมาณทำ3-4 วันนะครับ อันนี้โซนหนึ่งนะครับ พื้นที่โซนหนึ่ง กว้างกว่าโซนสองนะครับ ส่วน จุดนี้ก็เป็น ต้นมันนะครับ ทดลองการปลูกนะครับ ก็ เป็น 1,500 นาทีนะครับ ก็ไว้สำหรับเชื่อมนะครับ หรือทอดเฟรนช์ฟรายก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูโซนหนึ่งนะครับ ต้นสูงๆนะครับ ต้นมัน นี่ก็แม่นะครับ แม่กำลังรดน้ำต้นไม้นะครับ ก็เราจะมาดูต้นมะเขือเทศนะครับ ก็ มีลูกดกนะครับ ก็กำลังสีแดงนะครับกำลังลูกแดงๆนะครับ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นแตงโมนะครับ พูดผิดนะครับ ฟักทองครับ เอาไว้กินลูกอ่อนนะครับ ฟักทอง มะเขือ มะเขือยาวนะครับ นี่นะครับ เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมเวลาว่างนะครับ ก็แบบพอเพียงนะครับ ก็อยู่กันแบบเรียบง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามและรับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ